ต่อเนื่องไปดูกรณีของหุ้นไทยแพนิคสักนิดหนึ่งไหมคุณสุภชัย
ครับ
ก็แพนิคอยู่ในกลุ่มไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มน้ำมันเมื่อวานนี้
อือหือ
จากการประกาศนะครับนโยบายด้วยวาจาของคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ อือหือ
นะว่าถ้าเข้ามาปฏิบัติงาน
อือหือ
สิ่งแรกที่จะทำ
ครับ
ลดค่าน้ำค่าไฟ
อ่า
ค่าน้ำขออภัยมันติดปากมา
ค่าไฟ ฮะ
ลดค่าไฟฟ้า
อ่า
กับลดน้ำมัน
อ่าใช่ครับ
นะฮะลดค่าน้ำมัน
อ่า
ให้กับประชาชนฉะนั้นมันก็จะไปสอดคล้องกับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจคือต้องเพิ่มรายได้ซึ่งเบื้องต้นเขาจะมีการอัดฉีดใช่ไหม
อือหือ อ่าใช่เออ
เงินดิจิทัล 10,000 บาท
อ่าใช่
แล้วก็จะมีการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนไปพร้อมๆกัน
อ่าใช่
นั้นตรงนี้มันก็จะเป็น2แรงส่ง
ครับ
ที่ถูกคาดหวังว่ามันจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย
อือหือ
แล้วก็การหมุนเวียน
ครับ
ทางเศรษฐกิจให้มันได้วงรอบ
อืม
ที่มากขึ้น
ใช่นะครับแล้วก็จากตรงนี้นะฮะจากประเด็นดังกล่าวตรงนี้ก็แน่นอนนะครับอย่างเมื่อวาน2หุ้นนะครับในกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันแล้วก็กลุ่มของไฟฟ้านะครับอย่างกรณีของในกลุ่มของน้ำมันกันบ้างฮะก็แน่นอนนะครับว่าปตท.เลยนะครับเมื่อวานก็ปรับตัวลดลงไปประมาณสัก 2% กว่าๆก็ปิดอยู่ที่34บาท75 สตางค์นะครับอย่างกรณีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันอย่างไทยออยล์นะครับก็ปรับตัวลดลงไป 2.83% ด้วยกันนะครับก็ปิดอยู่ที่51บาท50 สตางค์OR นะครับก็ปรับตัวลงเช่นกันนะครับ ประมาณ 2.39% นะครับก็มาปิดอยู่ที่20บาท40 สตางค์บางจากเองก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับประมาณ 1.9% นะครับมาอยู่ที่38บาท75 สตางค์แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็อย่างปตท.สผ.อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องมากนักนะไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ด้วยเซนติเมนต์นะฮะก็เลยทำให้สผ.เมื่อวานก็ปรับตัวลงไป 2.7% กว่าๆด้วยเช่นกันนะครับนะฮะ
นี่คือสีสันของตลาดหุ้น พอมีข่าวอย่างนี้ออกมาจะลดค่าไฟฟ้า
ครับ อ่า
จะลดราคาน้ำมัน
ครับ
หุ้นที่เกี่ยวข้อง
<laughs> ใช่
ในที่นี้หมายถึงทำธุรกิจที่มันมีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันอยู่
ครับ
นะก็มักจะมีการตอบรับในลักษณะที่สอดคล้องกับประเด็น
อืม
นะนี่คือสีสัน
สีสันสีสัน
มันเป็นเรื่องของเซนติเมนต์
อ่า
นะแต่ถ้าไปดูไส้ในจริงๆเนี่ย
ครับ
อย่างที่คุณสุภชัยบอกเมื่อครู่
อืม
ปตท.สผ.
อืม
เกี่ยวอะไรกับการลดราคาน้ำมัน
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย
ลดราคาค้าปลีก
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมเพราะปตท.สผ.ก็เป็นสำรวจและผลิตคือเป็นต้นน้ำของปิโตรเลียม
ไม่เกี่ยวเลย อ่า ไปต้น ใช่เป็นต้นน้ำเป็นต้นน้ำไง <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ถ้าไปดูอย่าง ไทยออยล์
อ่า อ่าไทยออยล์นี่ก็เป็นโรงกลั่นนะ
เป็นโรงกลั่น
อ่า
และเกี่ยวไหมถ้าจะมีการลดราคาค้าปลีก
ไม่เกี่ยว
เพราะเขาก็ต้องกลั่นตามราคามาตรฐาน
กันตรง ก็อ้างอิงราคาสิงคโปร์ก็ขายไปเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะฮะไม่เกี่ยวครับปีก เออนะฮะ
OR
OR นี่อาจจะมีบ้าง
มีบ้างในแง่ของ
ในเชิงของ sentiment ไง แล้วก็ในแง่ของค่าการกลั่นอาจจะมีไหมไอ้เข้าไปค่าการตลาด
ค่าการตลาด
อาจจะโดนไหมหรือเปล่า นะครับ
โอเคก็ถ้าเราไปดูสมการในการคิดราคาค้าปลีกน้ำมัน
อืม ใช่
มันก็จะมีค่าการตลาด
ครับ
บวกกับภาษีหยุบหยับ
อืม
บวกกับเงินจัดเก็บเข้ากองทุน
ใช่
ฉะนั้นจะไปเล่นตรงไหนของสมการล่ะ
อืมอืมอืม
ตรงตัวแปรไหน
อ่าอ่า
จะไปลดค่าการกลั่นอีกไหมเพราะเขาเคยลดมาก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่าใช่
จะไปลดตรงนั้นอีกไหม
เออ
หรือจะไปลดไอ้พวกภาษีหยุบหยับ
เออเออ
แต่ถ้าออกมาเป็นนโยบายรัฐแบบนี้
อือหือ
ว่าอยากจะกระตุ้น
ครับ
ให้มันเกิดการจับจ่ายใช้สอยและหมุน
อือหือ
หลายๆวงรอบ
ครับ
รัฐเองก็ต้องเข้ามาทำหน้าที่ subsidize
อืม
เข้ามาชดเชย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
งั้นชดเชยด้วยการที่อะไรก็จัดเก็บภาษีให้น้อยลงไหม
อ่า หรือว่าอาจจะ ลดจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน
ก็ลดให้น้อยลงมานิดนึงไหมแต่มันก็ต้องไปดูว่าการปรับแก้แต่ละตัวเนี่ยมันต้องไปดูข้อกฎหมาย
เออเออ ว่าทำตรงไหนทำได้ไม่ได้
ว่าตรงไหนทำได้หรือไม่ได้อย่างไรใช่ไหม
อ๋อ เอ๊ะถ้ามองอย่างนี้ถ้าสมมตินะว่าสมการอย่างที่คุณวาพูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าลดภาษีน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันอะไรต่างลดภาษีน้ำมันลงหรือว่าไปใช้กลไกของกองทุนน้ำมันมาช่วยในแง่ของกดราคาลง
อืม ครับ
ถ้ามองในทางกลับกัน OR น่าจะเป็นผลดีหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้ากับว่าราคาน้ำมันลงเนี่ยคนเติมเยอะขึ้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้ถ้ามองอีกด้านหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไป อันนี้ถ้าในเชิงของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วมันก็อาจจะไปงอกออกใน
หากว่าราคา ครับ
ธุรกิจ non-oil ด้วยไหม คือถ้าปั๊มมี
นอนออย
traffic มากขึ้น
ใช่
นะฮะมียอดคนเข้ามาใช้บริการมากขึ้น
ครับ
แน่นอนธุรกิจ non-oil ก็พลอยจะได้รับอานิสงส์ตามไปด้วยถูกไหม
อืม ใช่ใช่ non-oil ต่างๆก็จะได้อย่างกรณีของ Amazon อย่างเงี้ยคนก็จะเข้าเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับนั่นเองนะฮะ
อืม โอเคทีนี้ไปดูกลุ่มโรงไฟฟ้ากันบ้างเป็นยังไงฮะสถานการณ์เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ก็ไม่แตกต่างกับในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะครับอย่างเมื่อวานไฟฟ้านี่ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้บีกริมนะครับลงปรับตัวลงแรงเลยนะครับ 3.5% อันนี้ถือว่าแรงสุดนะครับมาปิดอยู่ที่ประมาณ 34 บาท 50 สตางค์นะครับสองก็คือตัวกรณีของกราฟนะครับเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงไปประมาณ 1.03% นะครับกันกุลอันนี้ก็โดนเขาด้วยนะครับลงไป 2.17% แล้วก็ GPSC นะครับปรับตัวลดลงไป 1.39% ด้วยกันอันนี้ในกลุ่มไฟฟ้านี่ก็ ไม่แตกต่างกันเลยนะ
อืม
แดงเถือกเหมือนกันนะฮะในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ
ก็โอเคไฟฟ้านี่ก็ถือว่าเป็นสีสันเหมือนกัน
ครับ สีสันเหมือนกัน
คือยังไม่ได้เห็นเลยว่าแผนการปรับลดค่าไฟ
<laughs> จะเป็นรูปไหน
มันจะออกมาในรูปแบบไหน
เออเออเออครับ
ใช่ไหมฮะแต่ราคาหุ้นนี่ตอบรับไปก่อนแล้วแล้วถ้าสังเกตดูนะ
อืม ครับ
เพื่อไทยเนี่ย
อืม
ไม่เคยประกาศแบบเอาเป็นเอาตายตอนช่วงหาเสียง
อืมอืมอืม
ช่วงก่อนการเลือกตั้งว่าจะต้องลดค่าไฟเท่านู้นเท่านี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
มีแต่พรรคก้าวไกลใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ตอนนั้น
ซึ่งพรรคก้าวไกลนี่บอกจะลดแบบสะบั้นหันแหลกเลย
โอ้โห 70 ตังค์ด้วยบ้างตอนนั้นนะฮะ
แล้วก็พอผลการเลือกตั้งออกมาก้าวไกลได้อันดับหนึ่งคะแนนสูงสุด
อืม ครับ
ราคาหุ้นไฟฟ้าก็ตอบรับเชิงลบในทันทีเพราะบอกแบบนี้น้องก้าวเอาแน่
อ่าใช่ <laughs> น้องก้าวเอาแน่นะฮะ
นะ นี่พอมาเพื่อไทย
ครับ
ล่าสุดกับนายกเศรษฐาที่พูดออกมาอ้าวแล้วฮะมันก็เป็น sentiment เชิงลบที่เข้ามากดดันหุ้นไฟฟ้าแต่ผมว่ามันต้องรอดูก่อนเขาจะไปลดในรูปแบบไหน
อืม
เอาล่ะถ้าตอนนี้พอจะนึกออกอาจจะไปลด FT
อ่าค่า FT นะ
แต่ลด FT เนี่ยมันก็ต้องไปดูว่ามันจะกระทบหุ้นอย่าง
อือหือ
B-Grim
อืม
หุ้นอย่าง Gulf หุ้นอย่าง GPSC นี่เท่าไหร่
อ่าอ่าใช่
มันคิดเป็นสัดส่วนที่มีนัยสำคัญไหมเทียบกับกำลังการผลิต
อืม อ่า
ที่มันจะมีเพิ่มเข้ามา
ครับ
ในช่วงหลังจากนี้
อืมอืม
แล้วก็เป็นกำลังผลิตที่มาจาก renewable หรือว่าพลังงานทดแทนด้วย
อืมอืมใช่
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย การขายไฟฟ้า ให้กับหลวงให้กับรัฐเนี่ย
ครับ
มันก็ขายอยู่บนสัญญาระยะยาว
อ่าอ่าใช่
ที่มีการกำหนด
ครับ
นะฮะปริมาณและราคาซื้อขาย
อืม
กันเอาไว้ชัดเจน
อ่าใช่ ครับ
งั้นก็แต่นี่มันเป็นสีสันไง
<laughs> สีสันสี
ประกาศมาปุ๊บหุ้นตอบรับเป็นลบก่อนเลยแต่ยังไม่ทันไปดูว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะกระทบ
อ่า <laughs> เออฮะ
ในเชิงของรูปธรรมอย่างไร
อืมอืมอืม
ยังไม่ได้เห็นแม้กระทั่งแผนการลดราคาตรงนี้ว่าเขาจะไปทำกันอีท่าไหน
อ่าแต่ลงไว้ก่อน <laughs> ลงไว้ก่อนนะครับนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของไฟฟ้านะครับ
มีความเห็นจากคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ Gulf Energy Development ระบุว่าบริษัทไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการลดค่าไฟฟ้าของรัฐบาลชุดใหม่แต่อย่างใดเนื่องจากค่าไฟฟ้าลดลงตามราคาก๊าซที่ปรับลงมาก่อนหน้านี้ขณะที่ Gulf เองมีการขายไฟฟ้าให้กับภาคอุตสาหกรรมในสัดส่วนที่น้อยซึ่งมีการคิดค่าไฟฟ้าตามการผันแปรของค่า FT ดังนั้นหากค่า FT ลดลงค่าไฟฟ้าก็จะลดลงด้วยดังนั้นบริษัทจึงไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
นะฮะอย่างที่บอก
ครับ
คือถ้าขายเข้ากริด
อือหือ อืม
ขายให้หลวงเนี่ย
ครับ
มันมีสัญญารับซื้อ
อ่าใช่
ที่ระบุปริมาณและราคา
อือหือ
ไว้ชัดเจน
อ่าใช่
แต่ส่วนที่จะได้รับผลกระทบหากว่าค่า FT ปรับลดลง
อือหือ
ก็จะเป็นพวกที่ขาย private PPA
อ่า
คือขายให้กับเอกชน
ครับ
ให้กับอุตสาหกรรมโดยตรง
อ่าอ่าใช่
เพราะนั้นเขาต้องลดตาม FT ถูกไหม
อ่าใช่
ฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดการ scope down ลงมาอีกนะฮะเพราะงั้นคนที่ขายให้อุตสาหกรรมเยอะก็ต้องแปลว่าเป็นพวกที่มี
อือหือ
SPP อยู่ในพอร์ตเยอะ อ่ะจริงอยู่ B.Grimm มี
อืม ครับ
SPP เยอะแต่อย่าลืมว่าช่วงที่ผ่านมากับช่วงหลังจากนี้
ครับ อืม
B.Grimm สัดส่วนของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะ
ครับ
มันจะขยับปรับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
และส่วนใหญ่เป็นโครงการในต่างประเทศด้วย
อาๆๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เหมือนจะชดเชยนะหรือว่ามาเสริมกันตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกระแทกหรือว่าแรงผลลบตรงนี้มันก็จะลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ ทางกราฟนะครับแล้วก็มาในแง่ของการกุลว่าที่บอกว่าเมื่อสักครู่ลงกับเขาด้วยนะเมื่อวาน 2% กว่าๆนะครับคุณสมประชาดำรงปิยวุฒินะครับประธานกรรมการบริหารของกันกุลก็บอกว่าโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ของกันกุลนะฮะเป็นพลังงานทดแทนทั้งพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งก็มีสัญญารับซื้อไฟแบบคงที่ไว้แล้วนะครับจึงไม่ได้รับผลกระทบจากการปรับลดค่าไฟฟ้าของรัฐบาลขณะเดียวกันฮะ โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่ชนะประมูลมาก่อนหน้านี้ก็มีสัญญาการรับซื้อไฟที่คงที่เช่นกันนะครับโดยมองว่าโอกาสที่รัฐบาลจะมีการปรับค่าไฟลงน่ะมากเนี่ยเป็นไปได้ยากนะฮะอาจจะมีการปรับตัวลงบ้างแต่คงมากๆเนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากว่ามีภาระต้องชำระหนี้ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่มีอยู่กว่าแสนล้านบาทด้วยกันอันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณโสภชาเอาง่ายๆคือการกุลมีแต่พลังงานทดแทนมีสัญญาชัดเจนนะฮะเป็นค่าไฟที่เป็นคงที่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรนะครับแล้วก็มองว่าถ้าหากจะลดกันจริงก็คงไม่เยอะหรอกเพราะว่ารัฐบาลเองก็มีภาระนะครับโดยเฉพาะหนี้ที่ติดค้างกับ
อืม
EGAT แสนล้านนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณโสภชานะครับ
คุณสุภชัยเมื่อสักครู่นี่
ครับ
ลืม add on ไปอีกหนึ่งตัวถ้าพูดถึง
อืม
SPP เยอะๆเนี่ยคือพี่
อืม
GPSC เขาอาจจะหนักหน่วงหน่อย
อ๋อ
เพราะพี่
ใช่ใช่
GPSC นี้นอกเหนือจาก SPP เดิมที่เขามีอยู่เนี่ย
ครับ
พี่เขาไปซื้อโกลพลังงานมาอีก
อ๋อ
จำได้ไหม
จำได้ตอนนั้นที่ซื้อ
แล้วโกลพลังงานนี้ SPP เต็มปอดเลยนะ
คือแทบจะ 100% น่ะ <laughs> ตัว SPP เลยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะแต่ก็ว่ากันไปคือ GPSC เองเขาก็มีการ
ครับ อือหือ
diversify ธุรกิจนะครับไป
ครับ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Mega Trend ด้วย
อือหือ
แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงไปลงในพลังงานทดแทน
ครับ
ก็มีโครงการใหญ่ที่ประเทศอินเดียนะฮะมีโครงการพลังงานลมที่ไต้หวัน
อืมครับ ใช่
นะฮะ
ครับ
ซึ่งเหล่านี้มันก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงช่วยซับแรงกระแทก
อือหือ
จากหากว่ามันมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นแต่ผมว่า FT ลงมาอย่างที่คุณโสภชาพูดเหมือนกันเนี่ยมันจะลงได้สักเท่าไหร่
อืมใช่
เพราะปัจจุบันนี้ EGAT ยังมีหนี้อีกเป็นแสนล้านนะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ถ้าลดไปเนี่ยก็แปลว่ารายได้ของ
โอ้โห
EGAT ก็ลดลงถูกไหม
ใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้มันก็จะทำให้มีผลกระทบในระยะยาวเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ